ก็สำหรับทั้งหมดนี้นะครับก็หมดไปประมาณ เจ็ดแสน กว่าบาทครับนะครับเป็น สิบสอง องค์ที่ลูกค้า นำมาจากประเทศสหรัฐอเมริกา ยังบอกลูกค้าเลยว่าณตอนที่เราคุยกันเมื่อประมาณสัก สี่ห้า เดือนที่แล้วราคาดีกว่าวันนี้นะ แต่ณวันนี้ เมื่อเช้าผมบอกก่อนจะมาดูพระด้วย
ครับ
ว่าราคาอาจจะไม่ใช่เหมือนอย่างที่เราคุยกันเมื่อตอนสี่เดือนที่แล้วเพื่อจะให้ลูกค้าได้ทำใจไว้เลยครับว่าเดี๋ยวมาเจอกันเนี่ยไม่ใช่ว่าเฮ้ยสี่เดือนที่แล้วคุยราคาหนึ่งพอมาวันนี้ทำไมอีกราคาหนึ่งแล้วมากดลงอะไรเงี้ยผมไม่ได้เป็นคนนิสัยแบบนั้นผมแค่แค่บอกความจริงถ้าลูกค้ารับไม่ได้ก็จะไม่ต้องเดินทางมาหากันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาด้วยกันทั้งคู่
ครับ
และก่อนจะรับชมคลิปนะครับสำหรับท่านใดที่จะส่งพระมาขายผมนะครับให้ค้นหาจาก ไอ ดี ที่ชื่อว่า S I N N ห้าห้าหกหก ย้ำนะครับ S I N N ห้าห้าหกหก ผมยินดีรับเช่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีพระเกจิอาจารย์ ทุกๆสายทุกๆหลวงพ่อที่เล่นกันตามหลักสากลนิยมและพระบูชาด้วยครับ สวัสดีครับวันนี้ลืมเอาไมค์ <laughs> ลืมเอาไมค์เสียบมาเสียงอาจจะไม่ค่อยดีสักนิดนึงแต่ว่าหลังจากที่ได้นั่งคุยกับทางเจ้าของพระแล้วจริงๆต้องอัดครับคลิปนี้ปล่อยให้พลาดไปไม่ได้ก็คือคุยกันไว้น่าจะประมาณเป็นเดือนนะไม่ใช่แค่เดือนเดียวหรอกน่าจะต้องมี สามสี่ เดือนด้วยซ้ำ
สามสี่เดือนครับ
สามสี่ เดือนจนแบบไลน์เก่าก็ไม่ได้ทักมานะเพราะเราคุยกันที่ไลน์เก่า
ครับ
แล้วอยู่ๆวันนี้ก็เพิ่งทักมาที่ไลน์ใหม่ เป็น ไลน์ Official นะครับก็ทักมาปุ๊บบอกว่ากลับมาถึงเมืองไทยแล้วผมก็คุ้นๆอยู่ว่ามีนัดกับใครสักคนหนึ่งแหละที่ทำงานที่ร้านอาหารเป็นเจ้าของร้านอยู่ที่นู่นแล้วก็จะกลับมาเมืองไทยแล้วบอกว่าเดี๋ยวถ้ากลับมาปุ๊บจะนำพระหลวงปู่โต๊ะมาให้ให้ดูแล้วจริงๆก็ต้องยอมรับนะลืมไปแล้วด้วย ลืมไปแล้วเพราะว่าไลน์มันเข้าทุกวัน
ครับ
จนลืมไปแล้วด้วยว่าว่าใครที่นัดเอาไว้นะครับวันนี้ทางเจ้าของพระก็ได้แนะนำอ่าเอาพระมาให้ดูครับก็ขั้นต้นเนี่ยเป็นจัมโบ้ต้องบอกว่าเป็นเนื้อผงธูปหนึ่งองค์ครับแล้วก็เป็นเนื้อ ใบลานอ่าเป็นหินครกเนี่ยสององค์นะครับก็ยังมีอีกนะเดี๋ยวอ่าจะมา อ่ารีวิวให้ดูนะครับว่าวันนี้จะได้อะไรบ้างกับอ่าเซียนพระสัญจรเช่าพระแต่ว่าวันนี้อยู่ที่ร้านโหดหาครับ
องค์นี้เป็นพระปิดตาจัมโบ้เนื้อผงธูปนะครับ สภาพก็ถือว่าน่ารักน่ารักนะ นิ้วมงนิ้วมือก็ถือว่า ติดค่อนข้างจะดีแต่ว่าก็มีรอย เอ่อเขาเรียกว่า เนื้อไม่ประสานกันนิดๆหน่อยๆครับ ด้านหลังนี่ก็จะเป็น ร่องน้ำด้านล่างนี่จะไม่มีนะครับก็ถือว่าเป็นเนื้อผงธูปที่ตรงบล็อกนะครับ ตรงนี้จะเป็นพระปิดตา จัมโบ้ เนื้อใบลานหินครกนะครับ อ่าก็จะมีบิ่นขอบนิดนึงตรงตำแหน่งประมาณ สิบสองนาฬิกาด้านบนนะฮะ ด้านหลังก็ถือว่าเรียบร้อยไม่มีรอยบิ่นรอยอะไร องค์นี้เป็นพระปิดตาจัมโบ้เนื้อใบลานหินครกนะครับ มาพร้อมตลับหนาๆเลยหนึ่งใบ ตัวพระก็ถือว่าเรียบร้อยดีแต่ว่ามีเขาเรียกว่าคราบเหงื่อนิดๆนะครับไปจับที่ตะกรุดเนี่ยออกเขียวๆหน่อยๆ น่าจะเคยผ่านการใส่ ตลับแบบที่ไม่เลี่ยมกันน้ำมาแล้วก็มีไอเหงื่อเข้านิดๆด้านหลังก็ถือว่าคมชัดลึกดีนะครับ พระปิดตากนกข้างเนื้อใบลานตะกรุดสองดอกมาพร้อมตลับหนึ่งใบนะครับ เสียดายนิดเดียวเองที่ตรงคำว่าฉิมพลีเนี่ยเนื้อเนี่ยเขา ไม่ติดติดไม่เต็มจากการที่ปั๊มฮะแล้วก็เนื้ออาจจะไปห่วงบล็อกอยู่เลยติดไม่เต็มไม่ได้เกิดจากการกระเทาะนะครับตรงด้านหลังนี้เป็นขั้นตอนการผลิตอย่างหนึ่งที่มัน ไม่สามารถควบคุมได้ องค์นี้ถือว่าพระเป็นผิวแล้วก็รายละเอียดนี่ค่อนข้างที่จะน่ารักนะครับปิดตาตุ๊กตาเล็กเนื้อเกสร นิ้วมือเนี่ยติดคมลึกดีแล้วก็มีเส้นเลือดตรงข้อมือด้วย นะพระผิวเนี่ยค่อนข้างจะตึงนะครับ องค์นี้เป็นพระปิดตาปลดหนี้หลังยันนะ เป็นเนื้อใบลานครับแต่ว่าผิวเนี่ยจะมีความแตกๆนิดๆนะครับภาษาเซียนพระเนี่ยเราเรียกว่าเป็นผิวออกออกหนังช้างนะฮะ องค์นี้เป็นสมเด็จฐานสิงห์หลังข้าวสารดำ เม็ดข้าวสารข้างหลังก็ถือว่ายังอยู่นะ องค์นี้จะเป็นพระปกใบมะขามเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้เป็นเหรียญรูปไข่เนื้อนวะปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับเป็นบล็อกนิยมอุ้มดาวนะครับ องค์นี้เป็นเหรียญปี สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นรุ่นแรกสร้างครั้งที่สองเนื้อทองแดงรมดำ จะมีเอ่อเขาเรียกว่าขอบด้านล่างเนี่ยขอบขอบเนี่ยขึ้นสนิมเขียวนะน่าจะมีลักษณะของพลาสติกเนี่ยลั่นแล้วก็ไอเหงื่อเนี่ยเข้า ด้านหลังตรงตำแหน่งประมาณเก้านาฬิกาจะมีลักษณะของโลหะเนี่ยลั่น เนื่องจากว่าสมัยก่อนที่เขาจะสร้างรุ่นนี้เขาไปเอามวลสารของปี สองพันห้าร้อยสิบ มาผสมกับมวลสาร สองพันห้าร้อยสิบหก ที่ทำขึ้นมาใหม่ แล้วปรากฏว่ามวลมวลสารสอง อ่า ปีเนี่ยมันไม่สามารถเข้ากันได้เวลารีดโลหะมามันเลยจะเป็นลักษณะของอ่าโลหะมีการลั่นแล้วเวลาปั๊มกระแทกเลยยิ่งแตกยิ่งลั่นเข้าไปใหญ่องค์นี้เป็นพระสังกัจจายนวะสามโค้ดนะครับ ถือว่าเป็นพระที่หล่อได้เต็มค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้วก็สวยแล้วก็ได้นอกสายมาหนึ่งเหรียญนะครับเป็นเจ้าสัวสองหลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วนะฮะ องค์นี้เนี่ยจะมีคราบสนิมเขียวนะขึ้นตามขอบเล็กๆน้อยๆน่าจะผ่านการแขวนใช้ห้อยมานะครับ
ก็หลังจากที่ได้นั่งคุยกันแล้วก็นั่งดูพระกันไปประมาณสัก สองชั่วโมงได้นะครับก็จะมีพระปิดตาจัมโบ้ทั้งหมดเนี่ยสามองค์นะครับนี่ผงธูปหนึ่งแล้วก็เป็นเนื้อ หินครกสององค์นะครับแล้วก็จะมีคู่นี้จะเป็น พระปิดตาปลดหนี้กับตุ๊กตาเล็กนะครับแล้วก็จะมีกนกข้างเกสรไอ้โทษทีกนกข้างใบลานตะกรุดคู่นะครับแล้วก็มีนอกสายก็จะเป็นเหรียญเจ้าสัวสองนะได้เช่าอีกแล้วนะครับเจ้าสัวสองหนึ่งองค์นะมี หลังข้าวสารนะครับฐานสิงกับ ปกใบมะขามนะครับอย่างละหนึ่ง นะครับก็มีอันนี้จะเป็น พระสังฆจายสามโค้ดนะครับหนึ่งองค์ แล้วก็จะมี เหรียญอันนี้อาจจะไม่ค่อยได้สวยนะครับอันนี้ไม่ค่อยได้สวยมากมีสนิมเขียวขึ้นอาจจะเคยผ่านการห้อยเลี่ยมมาไอ้ห้อยใช้มาแล้วก็เป็นเหรียญอุ้มดาวนะครับอ่าเป็นนวะ ไข่อุ้มดาวนะครับอย่างละหนึ่งองค์นะครับก็สำหรับทั้งหมดนี้นะครับก็หมดไปประมาณ เจ็ดแสน กว่าบาทครับก็มี เอ่อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสององค์นะครับเป็นสิบสององค์ที่ลูกค้า นำมาจากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับก็ติดต่อกันมาประมาณตั้ง สี่ห้า เดือนแล้วล่ะ นะแล้วก็อันนี้อันนี้เก็บสะสมไว้ตั้งแต่กี่กี่เดือนกี่ปีแล้ว
ครับ ก็พักหนึ่งแล้วเหมือนกันนะครับก็
เกินห้าปี
ได้ครับประมาณห้าปี
แต่โดยรวมแล้วถ้าถ้าถ้าเก็บเกินห้าปียังไงไม่มีขาดทุน
ครับ
ไม่มีขาดทุนแน่นอนนะครับเพียงแต่ว่ายังบอกลูกค้าเลยว่าณตอนที่เราคุยกันเมื่อประมาณสักสี่ห้าเดือนที่แล้วราคาดีกว่าวันนี้นะ แต่ณวันนี้ เมื่อเช้าผมบอกก่อนจะมาดูพระด้วย
ครับ
ว่าราคาอาจจะไม่ใช่เหมือนอย่างที่เราคุยกันเมื่อตอนสี่เดือนที่แล้วเพื่อจะให้ลูกค้าได้ทำใจไว้เลยครับว่าเดี๋ยวมาเจอกันเนี่ยไม่ใช่ว่าเฮ้ยสี่เดือนที่แล้วคุยราคาหนึ่งพอมาวันนี้ทำไมอีกราคาหนึ่งแล้วมากดลงอะไรเงี้ยผมไม่ได้เป็นคนนิสัยแบบนั้นผมแค่แค่บอกความจริงถ้าลูกค้ารับไม่ได้ก็จะไม่ต้องเดินทางมาหากันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาด้วยกันทั้งคู่
ครับ
นะแต่ว่าดีทางลูกค้ารับได้ว่าว่าโอเค อ่า ก็อยากที่จะเปลี่ยนหน้าพระด้วยนะครับอยากที่จะเปลี่ยนหน้าพระด้วยแล้วก็มีออเดอร์มาแล้วว่าอยากจะได้รุ่นไหนเดี๋ยวผมก็จะเป็นคนจัดหาให้นะครับก็วันนี้ต้องขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับพี่หน่องขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
นะที่จบไปครับจบดีลไปทั้งหมดอ่าสิบกว่ารายการครับยอดก็ประมาณ เจ็ดแสน กว่าบาทครับพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะครับของเซียนพระหน้าตาดีสัญจรจะไปเช่าพระที่ไหนได้พระอะไรเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเจอกันใหม่ อี พี ถัดไปสวัสดีครับ